ฉันมีคุณค่าและ self esteem ในตัวเอง ตอนนี้ฉันอนุญาตให้ตัวเองอยู่กับความสงบ ในพื้นที่ที่อบอุ่นและโอบอุ้มฉัน ฉันรู้สึกถึงความนิ่ง ความสบาย และความผ่อนคลาย ที่ค่อยๆเกิดขึ้นภายในใจ ฉันหายใจเข้าลึกๆ และหายใจออกอย่างช้าๆ ในทุกๆลมหายใจ จะพาฉันกลับมาอยู่กับร่างกายของฉันเอง ในทุกๆการหายใจ จะพาฉันกลับมาอยู่กับหัวใจของฉันเอง และในทุกๆการหายใจ ก็จะพาฉันกลับมาอยู่กับปัจจุบัน ฉันรู้สึกถึงความปลอดภัยที่แผ่กระจายไปทั่วทั้งตัวฉัน ฉันรู้สึกถึงความสบายใจเมื่อฉันได้อยู่กับตัวเองในแบบที่ฉันเป็น ร่างกายของฉันกำลังเรียนรู้ว่าการพักคือสภาวะที่หล่อเลี้ยงให้ชีวิตจิตใจพลังงานของฉันมันโฟลว์ขึ้นสบายขึ้น หัวใจของฉันได้เรียนรู้ว่าการเป็นตัวเองคือสภาวะที่ฉันอ่อนโยนกับตัวเองและสร้างความมั่นคงให้กับตัวฉันเอง ฉันเริ่มเปิดพื้นที่ในใจให้ตัวเองได้เป็นตัวเองอย่างเป็นธรรมชาติ ฉันยอมรับตัวเองในทุกๆช่วงเวลาของชีวิต ฉันยอมรับตัวเองในทุกๆสถานการณ์ของชีวิต ฉันยอมรับตัวเองในทุกๆอารมณ์ของชีวิต ไม่ว่าจะเป็นอารมณ์บวกหรืออารมณ์ลบ และนี่ก็คือตัวฉัน ฉันยอมรับพลังงานของฉันในวันที่ฉันเปล่งประกาย ในวันที่ฉันสงบนิ่ง หรือแม้แต่ทุกวันของฉัน ฉันยอมรับพลังงานของฉัน ฉันตระหนักว่าคุณค่าของฉันดำรงอยู่ และยังอยู่ในตัวตนของฉันเอง คุณค่านี้อยู่กับฉันอย่างมั่นคง และมันอยู่กับฉันอย่างสม่ำเสมอมา ฉันให้พื้นที่กับความรู้สึกของฉันเอง ด้วยความเข้าใจ ด้วยความเมตตาตัวเอง ฉันสามารถรู้สึกในทุกอย่างได้ ไม่ว่าจะเป็นบวก หรือเป็นวันที่ลบ ฉันเป็นฉันได้ทุกอย่าง เพราะฉันเข้าใจและฉันเมตตาตัวเอง ฉันสื่อสารกับตัวเองด้วยถ้อยคำที่อ่อนโยน เมตตา ให้อภัย อบอุ่น และเต็มไปด้วยการสนับสนุนภายในใจที่ฉันอยากจะส่งเสริมตัวเอง ฉันพร้อมสนับสนุนตัวเอง support ตัวเอง และให้กำลังใจตัวเอง ฉันดูแลหัวใจของฉัน ด้วยความใส่ใจ ด้วยความจริงใจ ด้วยความรัก ด้วยความเมตตา เหมือนฉันกอดตัวฉันเอง กอดเด็กคนหนึ่งที่เป็นตัวฉันเอง ฉันรักและเมตตาในตัวเอง ฉันสร้างความปลอดภัยให้กับตัวฉันเอง ให้ตัวฉันเองรู้สึกถึงความเมตตา ความรัก ความปลอดภัย ความปรารถนาดีที่ฉันพร้อมให้กับตัวฉันเอง ฉันจึงดูแลหัวใจของฉันเองด้วยความใส่ใจและจริงใจ ฉันรู้สึกถึงความลึกของความสัมพันธ์ที่ลึกมากขึ้นระหว่างฉันกับตัวเอง ตอนนี้ฉันรับรู้ถึงพลังแห่งคุณค่าในตัวเองที่เติบโตขึ้นภายในใจของฉันอย่างมั่นคง ฉันรับรู้ถึงความเชื่อมั่นในตัวเองที่เติบโตขึ้นภายในใจของฉันอย่างมั่นคง ฉันรับรู้ถึงการตระหนักรู้ในตัวเองที่เติบโตขึ้นภายในใจของฉันอย่างมั่นคง และพลังนี้ไม่ได้เร่ง ไม่ได้เร้า แต่ค่อยๆฝังรากลึกภายในใจอย่างมั่นคง ฉันเคารพขอบเขตของฉันเอง ฉันให้เกียรติตัวฉันเอง ฉันเคารพความเป็นตัวของฉันเองในทุกๆการตัดสินใจ ฉันเชื่อมั่นในประสบการณ์ของฉัน ฉันเชื่อในการเรียนรู้ของฉัน และฉันเชื่อในการเติบโตของฉัน ฉันรับรู้ว่าเส้นทางชีวิตของฉัน ฉันมีคุณค่าในแบบที่ฉันเป็น เส้นทางชีวิตนี้ ฉันมีคุณค่ามากมายในแบบที่เป็นฉัน เส้นทางชีวิตนี้ ฉันตระหนักรู้ถึงความมั่นคง ความปลอดภัย ความมีคุณค่า และความรัก ความภาคภูมิใจในตัวฉันเอง ฉันมีมัน ฉันมีความภูมิใจ ฉันมีความรัก ฉันมีการเห็นคุณค่า ฉันมี self esteem ฉันมีความเชื่อมั่นในตัวฉันเองอย่างที่สุด ฉันรับรู้ว่าเส้นทางชีวิตของฉันมีคุณค่าในแบบของฉันเอง ฉันยืนอยู่ในพื้นที่ของตัวเองด้วยความมั่นใจและสบายใจในแบบที่ฉันเป็น ฉันให้เกียรติตัวเองผ่านคำพูด ผ่านการเลือกเส้นทางในชีวิต และการกระทำของฉัน การให้เกียรติตัวเองของฉันมันผ่านในทุกๆอิริยาบถ ในทุกๆคำพูด ในทุกๆการแสดงออกของฉัน ว่าฉันให้เกียรติตัวเองอย่างที่สุด ฉันเห็นคุณค่าในตัวเองอย่างที่สุด ฉันรักและภาคภูมิใจในตัวเองอย่างที่สุด นั่นส่งผลให้ฉันเกิดความมั่นใจในตัวเอง เกิดความภาคภูมิใจในตัวเอง เกิดความเชื่อมั่นในตัวเองอย่างที่สุด ฉันเข้าใจว่าการเห็นคุณค่าในตัวเองคือรากฐานของความสัมพันธ์ เป็นรากฐานของการงาน เป็นรากฐานของชีวิตที่สมดุล ดังนั้นฉันจึงเห็นคุณค่าของตัวเอง รากฐานความสัมพันธ์ การงาน และชีวิตของฉันจึงสมดุลขึ้น ฉันรู้สึกถึงความภาคภูมิใจในตัวของฉันเองในแบบที่ฉันเป็น ฉันรู้สึกมั่นคง แม้ในเวลาที่ชีวิตกำลังเปลี่ยนไป ฉันก็ยังรู้สึกมั่นคง ฉันก็ยังรู้สึกปลอดภัย และฉันเชื่อมั่นว่าตัวฉันเองสามารถพาตัวเองผ่านพ้นไปได้ในทุกๆช่วงชีวิตที่กำลังเปลี่ยนแปลง เพราะฉันเชื่อมั่น ฉันรัก ฉันเมตตา และฉันมั่นใจในตัวเอง ว่าฉันมีศักยภาพมากพอ ฉันมีความมั่นคงทางใจมากพอ ฉันมีความเชื่อมั่นในตัวเองมากพอ ว่าตัวฉันเองนี่แหละ จะสามารถผ่านพ้นช่วงชีวิตที่กำลังเปลี่ยนแปลงไปได้ อย่างมั่นคงและสบายใจ ฉันรู้สึกสงบ เมื่อจังหวะชีวิตช้าลง ฉันตระหนักว่าคุณค่าของฉันคงอยู่ในทุกๆวันของชีวิต คุณค่าของฉันยังคงอยู่ในทุกๆวันของการดำเนินชีวิต คุณค่าของฉันยังคงอยู่ในทุกๆเวลาของการใช้ชีวิต ฉันเลือกความสัมพันธ์ที่สอดคล้องกับคุณค่าภายในของฉัน ในทุกๆความสัมพันธ์ที่ก้าวเข้ามา มันจะสอดคล้องกับการเห็นคุณค่าในตัวเองของฉัน ฉันเปิดรับการปฏิบัติที่สะท้อนความเคารพ ความอ่อนโยน และความจริงใจ ที่ฉันมีต่อตัวเอง ฉันย่อมเปิดรับการปฏิบัติ ที่มันสอดคล้องกับสิ่งเหล่านี้เข้ามา ฉันใช้ชีวิต ในแบบที่สอดคล้องกับหัวใจและตัวตนของฉัน การใช้ชีวิตของฉัน สอดคล้องกับหัวใจ กับภายใน กับจิตใจ กับพลังงานของฉัน ตัวตนภายในที่เห็นคุณค่า ตัวตนภายในที่อ่อนโยนกับตัวเอง ตัวตนภายในที่เคารพตัวเองด้วยความจริงใจ และนั่นแหละ ฉันใช้ชีวิตอย่างสอดคล้องไปกับมัน กับตัวตนของฉันเอง ฉันไว้วางใจในตัวเองและในเส้นทางที่ฉันเลือก ฉันอนุญาตให้ชีวิตของฉันได้ support สนับสนุนฉันในทุกๆช่วงเวลา ฉัน รู้สึกปลอดภัยเมื่อใช้ชีวิตในแบบที่ฉันเป็น ตอนนี้ฉันยืนยันกับตัวเองว่าฉันมีคุณค่าอย่างมั่นคง ฉัน มีความปลอดภัย ฉันมีความภาคภูมิใจ ฉัน มีความรักตัวเองอย่างมั่นคง ฉันคู่ควรกับความรัก ความเคารพ และชีวิตที่เกื้อหนุนกันและกัน ฉันคู่ควรกับความรัก ความเคารพ ฉันคู่ควรกับความเหมาะสมในความรักและความเคารพ และฉันจะมีความรักที่เคารพในตัวฉันและเกื้อหนุนในชีวิตฉัน ฉันยอมรับตัวเองอย่างลึกที่สุด และอ่อนโยนที่สุด ฉันยอมรับตัวเองในทุกๆมุมในชีวิตของฉันอย่างดี ฉันยอมรับตัวเองในทุกมุมในชีวิตของฉัน ฉันยอมรับตัวเองในทุกมุมในชีวิตของฉัน ในส่วนที่ลึกที่สุดของฉัน ฉันรู้สึกสบายเมื่อเป็นตัวเองในทุกๆมิติของชีวิต ไม่ว่าจะเป็นการงาน ฉันรู้สึกสบายและเป็นตัวเอง ในด้านการเงิน ฉันรู้สึกสบายเมื่อเป็นตัวเอง ในด้านความสัมพันธ์ ฉันรู้สึกสบายและเป็นตัวเอง ในเรื่องความสำเร็จ ฉันรู้สึกสบายและเป็นตัวเอง ฉันรู้สึกสบายและเป็นตัวเองในทุกๆด้านในชีวิตของฉัน ฉันเป็นฉัน ฉันเป็นฉันในตัวตนนี้ ตัวตนนี้เป็นฉันที่สมบูรณ์ งดงาม ฉันอนุญาตให้ความรู้สึกนี้หยั่งรากลึก และอยู่กับฉันในทุกๆวันของชีวิต ความรู้สึกนี้จะหยั่งรากลึกในใจ ความปลอดภัย ความมั่นคง ความอบอุ่นใจ ความสงบใจ ความภาคภูมิใจ ความเชื่อมั่น ความรักและเมตตาในตัวเอง สิ่งเหล่านี้จะหยั่งรากลึกลงไปในใจของฉัน และดำเนินต่อไปกับฉันในทุกๆช่วงวันของชีวิต ฉันใช้ชีวิตให้เต็มไปด้วยชีวิตที่มีคุณค่า มีความมั่นคง และมีความรักต่อตัวเอง ฉันใช้ชีวิตที่มีคุณค่า มีความมั่นคง มีความสงบทางใจ มีความปลอดภัย มีความภาคภูมิใจ มีความเชื่อมั่น มีความเชื่อใจ มีความรัก ความเมตตาในตัวเอง ฉันใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่า และมีสิ่งเหล่านี้อยู่ในทุกๆช่วงชีวิตของฉัน ฉันรัก ฉันรัก ฉันรักในตัวของฉันเอง